เรื่อยๆนะฮะ
ไม่มางวดนี้จะมางวดไหน
งวดนี้เก้าต้องมาป้าบอกแล้วนะฮะ
ฮะ บุคลากรเขียนแล้วนะ กำมังเราอ่ะ
นั่นไง
จะหัวมาทำไมวะน่ะ กำมังก็ไปแจกเขาเลย
โอ้ พอดีเลยเขาจะได้กระมังซักผ้า ทั้งหมด ทั้งหมดกี่คันปุ๊
ไม่รู้ไม่ได้ดูบิน
สิบสอง
ไม่ไปได้ขอเก็บข้าวทีหลังให้ด้วยนะ
มนโอม ชาแนล
ช่วยหน่อยเดี๋ยวจะไปช่วย
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง แล้วเป็นความพอดีมากเลยนะของแถมเป็นกะละมัง เออเขาก็จะได้ใช้เออเขาจะได้ใช้ซักผ้าพอดีเลย
อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะ แปรงสีฟันนะฮะ นี่ก็นะผ้าอ้อมเด็กนะฮะอันนี้ทางศูนย์ระบุมานะฮะ ต้องเป็นไซส์นะฮะตามที่เขาบอกมาเลยนะฮะไซส์ M ไซส์ L นะฮะ เราจัดให้ตาม ที่เขา มีความประสงค์มานะฮะทุกรายการนะครับเอาเอาแพมเพิร์สไปคันโน้นก่อน
อ่ะกดกดชดตั้ง
อืม
มันรุดเหรอมันต้องสวมสองถุงหรือเปล่า ไม่เสียแต่ว่าทำมาแล้ว อ้าวแล้วกระป๋องไม่ใส่อ่ะ ไปรถมาลูก มาลูกไม่ได้ก็ต้องใส่ถุงเดียวกันไม่ได้ไม่หยิบยาก เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ต้องใส่เขาอ่ะ เรื่องอ่ะ ไม่เอาไปอ่ะเออเดี๋ยวก็ลง
ไปไปรถพี่นวัด
ข้าวข้าว
นี่แหละ ข้าวข้าว ไปรถพี่นวัดข้าว คันที่สองรถพี่อนุวัฒน์ อย่าลืมนะครับเลขมงคลที่เรา ได้
เก้า
แท็กมานะในการเป็นเจ้าของ รถเข็นทั้งหมดนะฮะหมวดหมู่ ที่เก้า
เออใจเย็นใจเย็น
ระวังรถนะคะ
มืดมันบอกถ้าบรรทุกหนักๆนี่นิ่มเป็นเบนซ์เลยเขาบอก
ใช่ใช่นิ่มนิ่ม
อันนี้ซ้อนไปข้างในก่อนไหม ได้ไหม
ได้หรือเปล่า
ได้อีก
รถมืดจะใส่อะไรล่ะ
มันไอไอไอของที่เปียกขนได้อ่ะ อย่างกล่องโฟมเนี่ยเอาไปไว้ท้ายรถไป เอาไป
แล้วก็จะมีเนี่ยนะฮะลำไยด้วยนะฮะลำไยนี่ก็ร้อยกว่าโลนะฮะ กินกันได้ทั้งศูนย์
ข้างในเต็มยัง
เอาแล้วพ่อมาเดี๋ยวพ่อเต็มรถนะ
เออนั่นแหละเอาได้
ที่จะคุมผ้าเปล่า งั้นงั้นมันล้นแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้ไงผมถึงบอกไง
เอาไป
มีปัญหาซะแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ เพราะว่า กระบะพี่อนุวัฒน์เนี่ยมันต้องมีผ้าคลุมนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นแพมเพิร์สห่อไว้ แล้วจะเอา
เฮ้ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไม่ค่อยกลับมาพอดีใส่รถพอดี นี่
เมียใครน้องเหมือนกัน เมียใครน้องเหมือนกันเลย
ปล่อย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 
ป้าถ้าไปสั่งเบรกวันนี้รถพอดีพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ที่เหลือไปซื้อที่สุรินทร์ต่อ พอดีเป๊ะ
เอาลูกอันนี้เราก็ดึงเข้ามา
ค่ะ เรียบร้อย จะไปจะมาเนี่ย ไป เฮ้ย อุ้ยดีเนาะรถคันนี้
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปแวะทานข้าวกันก่อนนะฮะ
ไปข้าวต่อ
ปิด